ก็ขอสวัสดีอีกครั้งครับ ครับวันนี้ก็ผมก็มานำเสนอเรื่องของ ชุด ปีกผีเสื้อนะครับ ตัวนี้คือรอบเดินเบานะครับผมตัวนี้ ครับไอตัวนี้เป็นของToyoTa AVANZA เครื่อง1,300ครับตัวนี้ ปัญหาของมันก็คือ รอบเครื่องยนต์เดิน ไม่นิ่งและก็รอบเดินเบาสูงด้วยครับตัวนี้ เปิดแอร์ก็รอบเครื่องตกครับตัวนี้ครับ ครับ ก็ ผมถอดออกมาครับตัวเจ้าปัญหาก็ตัวนี้ครับคือมันมีเขม่าตรงนี้เยอะเลยครับตัวนี้อุดในรูที่ลิ้นนะครับแล้วก็ลิ้นข้างในครับ ลิ้นนี่ตัวเล็กๆครับมันจะค้างด้วยกับตัวนั้นลิ้นนั้นนะครับลิ้นตัวนี้ครับมันจะค้าง ครับตอนนี้ก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ล้างแล้วก็ แต่ง ลิ้นตัวปิดนะครับปิดอากาศครับ ทำงานเรียบร้อยครับตัวนี้เราล้างแล้วก็ใช้น้ำมันหรือว่าโซเนกก็ได้ครับ ฉีดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับแล้วก็ใช้ นี่ครับ ไขควงตัวเล็กๆนะครับ นี่ครับเขี่ยอย่างนี้ครับเขี่ยให้มันให้ดูว่ามันมีลิ้นมันเปิดปิดเปิดปิดให้ครับ ไอ้ตัวนี้เราไม่ต้องถอดก็ได้ครับถ้าเกิดถอดแต่เดี๋ยวมันจะมีปัญหาครับองศา ของไอ้ชุดมอเตอร์นี้ครับผมตัวนี้ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องถอดครับตัวนี้ครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ชุดนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับไอ้นี่องศาของไอ้ขาคันเร่งครับตัวนี้เราไม่ต้องถอดครับตัวนี้ไว้อย่างนี้เลยครับผม ตัวนี้ก็ เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เป่าลมให้เรียบร้อยครับแล้วก็ฉีดโซเนกก่อนประกอบกลับนะครับผม ครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากครับ ที่เหลือก็คือประกอบกลับ ครับ ก็ คลิปนี้ก็ คงจะ มีแค่นี้ครับกับการที่ว่าให้ข้อมูล กับเพื่อนๆทุกๆคนครับ ครับก็ขอสวัสดีครับผมครับ